มีรูปร่างคล้ายคนคือเป็นคนนั่นแหละแต่ว่าดำดำมากดำปีเลยนะพี่เป็นสีดำเลยอะเป็นสีดำเหมือนสีเสื้อพี่รูปหน้านะจะยาวๆมีคอมีแขนแต่แขนไม่มีข้อต่อ
อืม เฮ้ย
พี่นึกออกปะ
สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมเพิ่งฟื้นจากการเป็นแบบอาหารเป็นพิษนะคุณผู้ชมก็สภาพอาจจะย่ำแย่อยู่อาจจะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องมึนๆแต่ก็จะพยายามอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับเพราะว่าคือกูไม่มีคลิปจะออนแล้วไงกูต้องอัดคลิปไงคุณผู้ชมนี่คือเขาบังคับให้กูนอนโรงพยาบาลแต่กูก็ไม่นอนนะไม่เป็นไรครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์สิบแปดนาฬิกาตรงแบบนี้กับเล่าเรื่องผีครับตบมือ เฮ้ยพูดก็เหนื่อยเดินก็เหนื่อยทำอะไรก็เหนื่อยขี้แตกทั้งวันเลยนะฮะอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมมาเดี๋ยวเราเข้ามาสู่รายการของเราดีกว่านะครับโดยเล่าเรื่องผีในวันนี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากจากการที่ได้มีน้องคนหนึ่งนะครับส่งเรื่องมาจากทางบ้านซึ่งเรื่องนี้เนี่ยใช้คำว่าเกริ่นมาได้ค่อนข้างน่าสนใจผมก็เลยแอดมาหาน้องเขาทันทีซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่าน้องเขาเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างหน้าตาน่ารักพอสมควรเลยนะ เฮ้ยเราจะต้องแบบไม่พึ่งหน้าตาเลยสิเราจะต้องแบบเฮ้ยเล่าเรื่องผีเน้นเนื้อหาผีสิครับเฮ้ยเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าน้องเขาที่หน้าตาน่ารักขนาดนี้จะเล่าเรื่องผีได้หลอนขนาดไหนนะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้การรอช้านะครับก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดแชร์ด้วยนะฮะกดดาวด้วยนะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อหาคลิปในวันนี้พร้อมๆกันเลยครับผม อย่าเสียงดังนะ ปุ๊บ อ่ะโอเคอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับผมชื่ออะไรอะไรยังไงครับผม
โอเค หนูชื่อแจนค่ะตอนนี้เป็น รับอาชีพอิสระค่ะเป็นพริตตี้ฟรีแลนซ์ค่ะ
อ๋อโอเคน้องแจนวันนี้เอ่อมีเรื่องที่เตรียมมาเนี่ยกี่เรื่องเอฟอ่านแค่แบบหัวข้อเรื่องแค่แบบบางอันอันสองอันเท่านั้นวันนี้เตรียมมากี่เรื่องครับ
หนูมีที่แบบว่าจะเล่าก็คือสี่เรื่องแต่หนูคิดไปคิดมาว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันน่าจะไม่ทันก็เลยสักสามเรื่องละกันพี่
ได้เลยครับผมเอาเอาไล่จากเรื่องที่หลอนน้อยที่สุดไปเรื่องหลอนมากที่สุดแล้วกัน
เรื่องแรกที่หนูเจอนะคะนี่เริ่มเลยนะพี่
อ่าเรื่องแรกคือเรื่องอะไรครับ
เรื่องแรกก็คือหนูอะไปเที่ยวกับเพื่อนที่ราชบุรีนี่พูดได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
แต่หนูอะจำชื่อรีสอร์ทไม่ได้แต่รู้สึกว่าทางเข้ารีสอร์ทอะมันหายากมากแล้วตอนนั้นอะตอนที่ไปกันอะไปประมาณสิบเอ็ดคนแล้วก็คือไปเป็นคู่กันหมดก็คือจะไปเป็นเหมือนเป็นคู่แฟนนะคะพี่
อ่า ไปกับแฟนสองคนอ่า
นึกออกไหมอ่าแบบเป็นคู่แฟนไปเป็นคู่แฟนสิบคนสิบคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งเป็นพี่ของเพื่อนในกลุ่มนี่แหละที่เขาไม่มีแฟนแล้วเขาไปด้วย
อืมอืมอืม อื
ก็ไปด้วยกันอ่าแล้วก็แบบทางเข้ารีสอร์ทเนี่ยมัน
ม
เห็นป้ายแบบป้ายชื่อรีสอร์ทอะเล็กมากเป็นป้ายแบบป้ายเตี้ยแล้วก็เป็นป้ายไม้
อืม โอ
ป้ายไม้แบบหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรแต่คือมองไม่ชัดทีนี้ทางเข้าไปก็ตอนนั้นหนูไปก็ประมาณหกโมงมันช่วงโพเพอะพี่แล้วต่างจังหวัดมันจะมืดเร็วใช่ไหมคะมันก็จะแบบไม่มีไฟเลยนะพี่ตอนนั้นอะพอพ้นถนนใหญ่เข้าไปในซอยที่จะเข้าไปในรีสอร์ทปุ๊บก็รู้สึกว่าค่อนข้างลึกในรีสอร์ทเนี้ยลึกจังเลยแบบหนูก็คิดคิดคิดคนเดียวนะพี่ว่าทำไมมันลึกจังอะไรเงี้ย
้ อืม
หนูก็จำทางเข้าว่าเออมีสะพานเล็กหนึ่งสะพานนะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อะไรก็ขับเข้าไปแต่รู้ว่าข้างทางสองข้างทางเนี่ยไม่มีไฟแม้แต่ดวงเดียวมีแต่ไฟหน้ารถเผอิญอีกว่ารีสอร์ทเนี้ยไม่มีคนเข้ามาเช่าเข้ามาพักพอดีกลายเป็นว่าเป็นพวกหนูอ่ะเข้าไปพักบ้านหลังนั้นหลังเดียวใช่
ก็คือกลายเป็นว่าเหมือนเราเข้าไปพักแล้วกลายเป็นแบบที่ private คือไม่มีใครเลยว่างั้นอ่ะ
ก็กลายเป็น private ไปเลยแล้วทีนี้เราก็จองหนึ่งบ้านใช่ไหมคะเสร็จแล้วทีนี้ปุ๊บก็ไปถึงก็จัดแจงก็นู่นนี่นั่นก็เตรียมจะปาร์ตี้ผู้หญิงก็จะอยู่ส่วนผู้หญิงผู้ชายก็จะอยู่ส่วนผู้ชายเขาก็จะมีโต๊ะเอ่อเป็นโต๊ะยาวสำหรับนั่งดื่มอะไรของผู้ชายอะค่ะหน้าบ้านอะไรเงี้ยแล้วข้างในก็จะเป็นเหมือนห้องมีทีวีร้องคาราโอเกะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเปิดเพลงพวกผู้หญิงก็จะแบบเต้นปาร์ตี้กันถ่ายรูปกันบ้างอะไรอย่างนี้ก็อยู่กันในห้องแล้วทีเนี้ยค่ะคนที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทอ่ะเขาอายุประมาณสามสิบสองสามสิบสามประมาณเนี้ยพี่เหมือนจะแบบอยากจะมาร่วมปาร์ตี้กับพวกหนูด้วยเหมือนเขาแบบเห็นพวกหนูสนุกเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอยากจะมาแจมด้วยแล้วในกลุ่มหนูเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่ก็คือเป็นแฟนของพวกในกลุ่มเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาจะอายุเยอะที่สุดพวกพวกหนูก็จะเคารพเขาก็จะเรียกเขาว่าน้าพี่เขาชื่อเป้ใช่ไหมคะก็เรียกเขาว่าน้าเป้
ครับ อ่า อืม
น้าเป้เนี่ยเขาก็จะพกปืนตลอดอะพี่
พกพกทำไมอะฮะ
เพราะว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเขาเหมือนเขาชอบส่วนตัวด้วยมั้งคะแล้วเหมือนว่าไปเที่ยวกันเขาก็พกไปปกติหนูก็ไม่ได้อะไรแล้วก็ทีเนี้ยคนที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทที่หนูบอกอ่ะเขาก็มาขอร่วมปาร์ตี้ด้วยพอร่วมปาร์ตี้ด้วยเสร็จปุ๊บพวกผู้ชายอ่ะก็ให้นั่งดื่มกับพวกเขาทีนี้พอเหมือนเขาดื่มไปกึ่มๆอ่ะพี่เจ้าของรีสอร์ทอ่ะอยู่ดีเขาเดินเข้ามาในห้องผู้หญิงที่ผู้หญิงแบบปาร์ตี้เต้นกันอยู่อ่ะพี่เออแบบพวกหนูก็เต้นเซลฟี่กันไปอะไรกันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีเขาก็เข้ามาเต้นด้วยเข้ามาแบบทำอะไรกันถือแก้วเหล้าเข้ามาแล้วก็แบบมาเบียดมาอะไรอย่างเงี้ยพี่เออ
อ๋อ อ๋อคืออารมณ์แบบเอ่อตีเนียนเข้ามาเลยเมาเมาอะไรอย่างงี้
ใช่ พวกหนูก็เลยแบบเฮ้ยคนนี้คือใครแล้วมาจากไหนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเขาก็มาสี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 เสร็จปุ๊บพวกหนูก็แบบเฮ้ยเริ่มเยอะแล้วอ่ะพี่พวกหนูก็เริ่มงงแล้วหนูอ่ะไปถามผู้ผู้ชายว่าผู้ชายที่เข้าไปในห้องอ่ะเป็นเพื่อนของใครหรือเปล่าแล้วก็แบบพวกผู้ชายก็บอกว่าอ๋อเปล่าเขาเป็นเจ้าของรีสอร์ททำไมหรอก็เลยบอกว่าเนี่ยเขามาสีพวกเราในในห้องอะไรเงี้ยมาสีผู้หญิงในห้องแล้วก็ไม่มีใครชอบเลยเราไม่รู้จักอ่ะพี่อารมณ์แบบเราไม่รู้จักแล้วอยู่ดีๆมาสีมาเต้นด้วยเราคือแบบ
อ่า อืมอืมอืม
เราไม่ได้แบบอย่างนั้นอะคือเราอยู่ของเราเป็นเป็น private ของเราเป็นผู้หญิง
อืม
หนูก็เลยไปบอกนะเป้นะเป้เขาก็เลยบอกว่าโอเค ถ้างั้นให้พวกผู้หญิงอ่ะออกมานั่งโต๊ะเดียวกับพี่ให้หมดทีนี้พวกหนูอ่ะก็แยกย้ายกันออกมาออกมานั่งโต๊ะเดียวกันกับพวกผู้ชายอารมณ์เหมือนกึ่งแบบว่าให้มาอยู่กับแฟนเขาจะได้แบบเออรู้นะว่าทุกคนอะมีแฟนแล้วแล้วก็จะได้แบบเลิกยุ่งอะไรทำนองเนี้ยค่ะเขาก็ไม่เลิกเว้ยพี่
อืม
แล้วพี่ที่หนูบอกว่าที่เขาไม่มีแฟนเป็นผู้หญิงที่เขาไปด้วยอะค่ะพี่นึกนึกภาพตามหนูนะเป็นโต๊ะอ่าโต๊ะยาวใช่ไหมคะเหมือนโต๊ะโรงอาหารเนี่ยเป็นแต่เป็นโต๊ะไม้ยาวแล้วนั่งได้พอดีเลยห้ากับห้าแล้วฝั่งผู้หญิงอะก็เป็นหกแล้วมันก็จะมีที่ว่างพี่คนนั้นอะอยู่ดีอะเจ้าของรีสอร์ทอะก็ไปนั่งไปนั่งชิดกับพี่คนที่ไม่มีแฟน
หืม อ่า อ่า มาคนเดียวที่มาคนเดียวใช่ไหมอืม
อยู่ดีก็ไปนั่งไปนั่งเบียดแล้วก็ถามว่าแบบชื่ออะไรครับทำไมมาคนเดียวมาครับอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันมันใช่เหรอคือเจ้าของรีสอร์ทมันมันไม่น่าทำอย่างนี้ไหมมันแปลกๆแล้วนะ
เออ ใช่พี่พวกหนูก็งงกันว่าแบบเฮ้ยเขาสติไม่ดีหรือเปล่าเออทีเนี้ยพี่แป้งอ่ะคนที่หนูบอกว่าไปคนเดียวอ่ะเขาก็ลุกขึ้นเลยให้เจ้าของรีสอร์ทอะรู้สึกตัวเลยว่าเฮ้ยฉันไม่พอใจเธอนะเขาก็ลุกขึ้นมานั่งข้างหนูซึ่งหนูว่านั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วทีเนี้ยนับเป้อะเขาก็เห็นแล้วเขาก็ได้ยินจากที่พวกหนูเล่าว่าแบบมาสีมาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่พอใจเขาก็ยิงปืนขึ้นฟ้าเลยพี่ ยิงปืนขึ้นฟ้าเลยปั้งปั้งปั้งสามนัดแล้วก็กอดคอเจ้าของรีสอร์ทอะไปคุยว่าแบบพี่ผมไม่ชอบนะทำไมมาทำอย่างนี้กับน้องผมน้องผมไม่ชอบแล้วพี่ไม่ได้รู้จักกับพวกผมเลยแล้วพี่ไปสีน้องอะมารยาทพี่อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยถึงพี่จะเป็นเจ้าของรีสอร์ทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็คุยกันสักพักหนึ่งเขาก็หันหน้ามาคอนพวกหนูพวกหนูก็นั่งกันอยู่ที่โต๊ะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมึงเจอกู
อุ้ย อืม เฮ้ย
แล้วเขาก็เดินไปเว้ย
เดี๋ยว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 คือเจ้าของรีสอร์ทพูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เออ เออพวกหนูก็แบบมันไม่โอเคแล้วเปล่าวะพี่มันจะมีเรื่องหรือเปล่าหนูก็กลัวว่าแบบ
เออ
จะมีใช่ป่ะพี่เออแล้วนาเป้เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกก็ปาร์ตี้กันไปปกติอย่าไปสนใจเลยเขาอาจจะสติไม่ดีก็ได้พวกหนูก็เข้าไปในห้องกันใหม่เข้าไปปาร์ตี้เข้าไปเต้นเข้าไปร้องเพลงเซลฟี่อะไรกันปกติ
อืม
แล้วแฟนของนาเป้อะคือเหมือนเขาแบบเมาแล้วเขาจะชอบหลับ
อืม
อ่าแล้วเขาก็หลับไปก่อนแล้วอยู่ดีๆอ่ะแฟนของนาเป้อะก็ร้องไห้ขึ้นมาพี่
อืม
แบบนอนตะแคงเป็นท่านอนตะแคงนะแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แบบ
ฮะ อ่า
อย่างเงี้ย
ฮะ
พวกหนูก็เรียกกันพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กเขาก็ยิ่งร้องใหญ่เลยพี่แล้วน้ำตาแบบไหลแบบเปียกแก้มเปียกหน้าเปียกหูเปียกผมเปียกไปหมดเลยอ่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออแล้ว
คือเขาเขาหลับแล้วร้องไห้นี่คือเขาอยู่กับพวกเราตลอดถูกปะ
ใช่
อ้าวแล้วคือคือไม่มีใครไปกระทำอะไรกับเขาคืออยู่ดีเขาก็หลับไปเลยแค่นั้น
ใช่แล้วเขาก็ร้องไห้พี่
อ่าอ่าไงต่อ
เสร็จแล้วทีเนี้ยพวกหนูก็เลยไปวิ่งไปตามนะเป้เออแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าแฟนเขาเองอ่ะจะเป็นแบบเนี้ยทุกวันพระวันนี้อาจจะเป็นวันพระก็ได้เออเขาก็เลยพยายามปลุกปลุกแฟนเขาว่าปุ๊กตื่นปุ๊กลืมตาให้ได้ปุ๊กลืมตาให้ได้พอขณะที่นะเป้พูดไปอ่ะพี่พี่ปุ๊กก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แบบท่าอยู่ท่าเดิมอ่ะพี่นึกออกปะแบบเวลาเรานอนตะแคงเอามืออะสองมือเหมือนพนมมืออย่างเงี้ยพี่แล้วก็เอาเอาไว้ที่แก้มเอาไว้ที่หูอ่ะพี่นึกออกปะ
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็อยู่ท่านั้นอ่ะเออ แล้วนาเป้อะเขาก็ช้อนหัวอะพี่ขึ้นมาเอาไว้ตรงแขนอะนั่นแล้วพี่ปุ๊กก็อยู่ท่านั้นอะแล้วก็ร้องไห้พวกเราก็พยายามช่วยกันปลุกช่วยกันปลุกกันอย่างเนี้ยเขาก็ไม่หยุดทีนี้พวกหนูก็ขนลุกกันแล้วว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะอยู่ดีๆพักหนึ่งก็มีพี่อีกคนนึงที่ไปด้วยกันเนี่ยแหละแล้วพี่คนนั้นอ่ะเขาเป็นคนชอบทำบุญแล้วเขาเป็นคนแบบไม่เคยมีเซนส์ไม่เคยเห็นอะไรไม่เคยโดนอะไรแบบเนี้ยแล้วอยู่ดีๆอ่ะเขาก็หลับท่าเดียวกันกับพี่ปุ๊กเลยแล้วก็ทุกคนอ่ะมัวแต่โฟกัสที่พี่ปุ๊กใช่ไหมพี่นึกออกปะ
อืม อ่าฮะอ่า
แล้วอยู่ดีๆอ่ะก็มีเสียงร้องไห้ขึ้นมาอีกอีกคนนึง
อุ้ย
แล้วพวกเราก็ไปดูกันว่าเป็นใครร้องสรุปเป็นพี่อีกคนหนึ่งที่ไปด้วยกันอ่ะร้องร้องไห้ร้องไห้แล้วก็ร้องร้องร้องเหมือนพี่ปุ๊กเลย
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วพวกหนูก็แบบเฮ้ยอะเกิดอะไรกันขึ้นวะแบบเฮ้ยร้องไห้กันทำไมวะแบบก็กลัวกันใช่ไหมพี่
เออ
หนูก็แบบไปปลุกไปปลุกพี่คาดแบบพี่คาดพี่คาดพี่คาดตื่นพี่คาดตื่นพี่คาดตื่นเขาก็แบบไม่ลืมตาแบบพยายามแบบพี่ลืมตาพี่ลืมตาให้เขาก็ไม่ลืมตาแล้วเขาก็สั่นตัวเขาก็สั่นแล้วท่านอนท่าเดียวกันกับพี่ปุ๊กเลยแล้วก็แบบร้องไห้แล้วก็น้ำตาแบบอาบแก้มอาบหน้าเหมือนกันเลยพี่แล้วก็พูดมาคำหนึ่งว่านาเป้ทำทำไมนาเป้ทำแบบนี้ทำไม
ฮะ เดี๋ยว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 คนที่พูดนี่คือใคร
คนที่ร้องไห้คนที่สอง
อ่าโอเคคือคนที่คนที่สองที่ร้องใช่ป่ะที่หลับไปเหมือนท่าเหมือนคนแรกโอเคว่าต่อ
ใช่ ใช่ เออหนูพวกหนูก็งงว่านัปเป้ทำอะไรนัปเป้ทำอะไรพวกหนูก็ถามว่านัปเป้ทำอะไรพี่นัปเป้ทำอะไรเขาก็บอกว่านัปเป้ยิงทำไมนัปเป้ต้องช่วยหนูนะช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยนัปเป้ต้องช่วยหนูนะช่วยหนูด้วยคือหนักกว่าพี่ปุ๊กอีกอะพี่
อ๋อ ฮะ เขายิงขึ้นฟ้าเพื่อขู่ไม่ใช่เหรอเอ้าแล้วอันนี้คืออะไรไม่เข้าใจ
ใช่ เพื่อขู่ แล้วทีนี้ทำยังไงเขาก็ไม่ลืมตาไม่หยุดร้องไห้กันอะทีเนี้ยพวกผู้ชายอะก็อุ้มอุ้มทั้งสองคนอะขึ้นรถแล้วก็ขับรถพาออกไปจากรีสอร์ทก่อนทีเนี้ยหนูอะพี่นึกออกปะแบบทางทางรีสอร์ทอะก็คือมันจะเป็นทางแบบป่าสองข้างเหมือนแล้วก็แบบเหมือนสองข้างทางเป็นหุบเขาหมดเลยนะพี่
อ่า อืม อืม
แล้วหนูอ่ะก็เป็นห่วงในความที่เป็นห่วงพี่สาวก็ขับรถตามไปติดๆเลยนะคือเหมือนไฟท้ายคันหน้าคันนั้นอ่ะพอไฟท้ายโค้งไปปั๊บหนูก็โค้งตามไปติดๆเลยพอโค้งไปปุ๊บไฟท้ายไม่มีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือยังไงนะคือเราอะขับตามคันหน้าเราไปคือคือมันมืดแหละอะเข้าใจคือมีแต่ไฟหน้ารถไม่มีไฟข้างทางแต่ทีนี้พอมันมีทางเลี้ยวคันข้างหน้าเลี้ยวไปปุ๊บเราเลี้ยวตามคันข้างหน้าหายไปแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่หายไปเลย
อุ้ย
มืดเลยมืดเลยแบบทั้งๆที่แบบว่าเราห่างกันแค่ประมาณถ้าหนูนับได้ห่างประมาณสามเมตรอะพี่
เอ้ย
แล้วหนูอะไปกับแฟนหนูตอนนั้นใช่ป่ะแล้วหนูก็ขับแล้วหนูก็แบบรถคันในเคหายไปไหนวะแล้วทีนี้ก็เลยขับตามทางไปเรื่อยๆพี่แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูก็พยายามจำทางว่าขับขับยังไงอะไรเงี้ยก็ขับตามไปเรื่อยๆก็ยิ่งหาไม่เจอเพราะว่าทั้งๆที่มันเป็นทางทางเดียวมันไม่มีทางแยกไม่มีทางอะไรยังไงเราก็ต้องเจอกันพี่นึกออกปะทีนี้หนูก็รู้สึกแปลกแล้วแบบบอกแฟนว่าเฮ้ยเราวนกลับรีสอร์ทดีกว่าวะแต่หนูก็เลยบอกเออเราก็รู้สึกแปลกเหมือนกันก็เลยกลับรถวนไปที่รีสอร์ทตอนขับไปอ่ะ ขับไปได้ประมาณสามนาทีพี่ขับตามไปอ่ะสามนาที แต่พอขับกลับอ่ะมันเหมือนสองกิโลอ่ะพี่มันเหมือนแบบไกลมากอ่ะแล้วหนูอะจำได้ว่าก่อนเข้ารีสอร์ทอะมันจะมีสะพานเล็กใช่ไหม
อ๋อ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
พอถึงข้ามสะพานแล้วก็อีกนิดนึงก็จะถึงรีสอร์ทแล้วหนูก็บอกแฟนหนูว่าเนี่ยใกล้ถึงแล้วเราจำได้ว่ามีมีสะพานเล็กนี้แล้วเดี๋ยวก็จะถึงแล้ว
อืม
แล้วเราก็ข้ามสะพานไปปั๊บแล้วเราก็ขับตรงไปอีกแล้วเราก็ข้ามสะพานอีก
หึ
ก็แบบเฮ้ยเลยเปล่า
เดี๋ยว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 เราข้ามมาแค่สะพานเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวแล้วเราข้ามมาสะพานเดียวเราก็เจอรีสอร์ทเลยแล้วสะพานที่สองมาจากไหนอ่ะ
ใช่นั่นน่ะสิพี่หนูก็งงหนูก็แบบเริ่มหลอนเว้ยเริ่มแบบเฮ้ยเธอเราเริ่มกลัวแล้วนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออพอขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆเจอสะพานที่สาม
อุ้ย เฮ้ย
เออแล้วไม่ถึงรีสอร์ทสักทีหนูก็แบบเฮ้ยเราเลยหรือเปล่าวะเธอ
เดี๋ยวนะสะพานที่เห็นนะจำได้ไหมว่ามันเป็นสะพานลักษณะเดียวกันเหมือนกับที่เราเจอสองอันแรกปะ
เหมือนกัน
อุ้ยโอ้
คือมันเป็นทางแบบเหมือนข้ามคูน้ำเล็กๆอ่ะ
โอ้โอ้
แค่นั้นอ่ะอืมแล้วหนูรู้สึกว่าหนูข้ามสะพานสามสะพานหนูก็เลยเริ่มแบบเฮ้ยเราเลยหรือเปล่าฉันก็บอกว่าไม่เลยแล้วแฟนหนูมันก็บอกว่าเราจำได้เรามองทางตลอดเรายังไม่เห็นรีสอร์ทเลยนะเราไม่น่าเลยนะ
โอ้ เออแต่ทำไมแฟนเราไม่เอะใจมั้งเหรอว่าเรามาครั้งแรกเราข้ามแค่สะพานเดียวแต่นี่สามสะพานแล้วมันแฟนเราไม่เอะใจเลยเหรอ
คือแฟนหนูเขาไม่ได้แบบเอะใจเรื่องทางคือมัวแต่หารีสอร์ทอยู่ว่าว่ารีสอร์ทอยู่ตรงไหนตอนเรามานะคะพี่
อืมอืมอืม
แต่หนูว่าจำได้ว่ามันมีสะพานอยู่อะไรเงี้ยทีเนี้ยหนูก็แบบเฮ้ยเริ่มไม่ดีแล้วว่ะแล้วก็หารถใครไม่เจอเลยที่ออกไปอ่ะแล้วก็แบบเริ่มภาวนาว่าแบบเจ้าป่าเจ้าเขาที่นี่คะขอให้หนูหารีสอร์ทเจอด้วยเถอะค่ะถ้าหนูทำอะไรไม่ดีหรือทำอะไรผิดพลาดไปหนูขอโทษด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็ข้ามสะพานอีกหนึ่งสะพานแล้วก็ขับไปประมาณห้าร้อยเมตรแล้วก็เจอรีสอร์ท
อ๋อ เฮ้ย
เออพี่แล้วทุกคนอ่ะคือกลับมาในรีสอร์ทแล้วพี่คาดคนที่บอกว่าร้องไห้คนที่สอง
อืม
คนที่ร้องไห้คนแรกกลับมาแล้ว
อืม
แล้วนาเป้อะเป็นคนไปจุดธูปกลางแจ้งเขาน่าจะจุดธูปแล้วเขาก็น่าจะขอเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรเงี้ยว่าเขาแบบถ้าเกิดเขาทำอะไรไม่ดีหรือล่วงเกินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออขอให้แบบอย่ามาลงที่น้องเขาเลยอะไรประประมาณเนี้ยพี่
อืม
ทุกคนก็หาย แล้วหนูจำได้ว่าไปตั้งใจไปกันคืนเดียวพอตอนเก็บของกำลังจะกลับและก็กลับกลับกลับเสร็จปุ๊บทีเนี้ยพี่ปุ๊กอะคนที่หนูบอกว่าร้องไห้คนแรกอะเขาบอกว่าเขาเห็นศาลเพียงตาอยู่หลังรีสอร์ทบ้านเรา
อืม
เป็นศาลเล็กๆหนูอะสันนิษฐานว่าอาจจะแบบเราไปแล้วเราไปปาร์ตี้เสียงดังแล้วเราไม่ได้ไหว้หรือเปล่าหรือเป็นเจ้าของรีสอร์ทหรือเปล่าที่ทำอะไรกับสองคนพี่สองคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่เออเนี่ยที่เป็นที่หนูสงสัย
แต่ว่าเจ้าของรีสอร์ทคือเป็นคนไม่ได้เป็นผีถูกป่ะ
ใช่เป็นคนแต่พอบอกว่าแบบพอนับไปยิงแล้วแบบคุยเสร็จปุ๊บเขาก็หายไปเลยอะตอนกลับอะก็แบบก็ไม่ได้แบบเจอเขาอะ
แล้ววันวันกลับเราก็ไม่เจอเขาถูกป่ะ
ใช่ไม่เจอ
อุ้ยแล้วเราจ่ายตังค์ไงหรือว่าเราจ่ายตั้งแต่เช็คอินแล้ว
คือจ่ายตั้งแต่เช็คอินใช่ค่ะ
อืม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 
แต่ตั้งแต่ไปแล้วหลังจากนั้นอ่ะมันก็ เป็นเรื่องต่อไหมถามว่าต่อไหมมันก็ไม่ได้ต่อหรอกพี่แต่มันเหมือนแบบอันนี้คือเรื่องที่สองนะคะพี่หนูตั้งชื่อเรื่องว่ารักยมละกัน รักยมคือไม้รักกับไม้ยมที่อยู่ในโหลแก้วอะพี่คล้ายกุมารซึ่งหนูอ่ะตัวหนูเองอ่ะหนูเกริ่นก่อนนะว่าหนูเป็นคนกลัวมากกลัวกุมารมากกลัวผีมากกลัวแบบกลัวขึ้นสมองอ่ะเนี่ยขนาดหนูเล่ากับพี่อ่ะหนูยังแบบเอาแมวมาอยู่ด้วยเลยนะหนูกลัววันนั้นอ่ะเป็นวันที่หนูรู้สึกว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้หนูกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่กล้านอนหลับไม่กล้าหลับตากลัวเออแล้วหางตาเห็นเหมือนเงาดำๆอ่ะอยู่หางตาตลอดเวลาเลยอ่ะ แล้วหนูก็คิดในใจว่ากูคิดไปเองแหละแล้วหนูรู้สึกว่าหนูไม่เป็นตัวของตัวเองเลยไม่กล้าส่องกระจกไม่กล้าสบตาตัวเองในกระจกเลยอะจู่ๆมันก็เกิดความกลัวขึ้นมาเองไม่รู้กลัวอะไรอะพี่กลัวจนตัวสั่นเลยนะพี่แล้วก็ขนลุกตลอดเวลาจนเช้าอะพี่ เออ ทีเนี้ยหนูก็แบบง่วงอ่ะง่วงก็ง่วงแต่ก็ไม่ไม่อยากหลับไม่กล้านอนไม่หลับฉันจะไม่หลับฉันไม่นอนฉันไม่หลับแล้วทีเนี้ยพอดีที่บ้านแฟนของหนูอ่ะเขาเป็นร่างทรงใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่าตอนเช้าอ่ะเดี๋ยวเขาจะให้ต่างจังหวัดทางบ้านเขาอ่ะดูให้ว่าหนูอ่ะเป็นอะไรหนูก็แบบกลัวกลัวกลัวแล้วแบบมันก็มีช่วงเผลอหลับเผลอวูบเพราะว่าหนูไม่ได้นอนอ่ะพี่ทั้งคืนอ่ะแล้วทีเนี้ย แฟนหนูอ่ะต้องไปทำธุระแล้วเขาก็เลยบอกว่าไปอยู่กับเพื่อนก่อนเราจะได้ไม่กลัวอะไรเงี้ยคือหนูก็ไปอยู่กับเพื่อนทีเนี้ยเพื่อนก็นั่งเล่นเกมหนูก็แบบใจมันอ่ะมันไม่ได้เหมือนใจตัวเองอ่ะมันเหมือนแบบไม่ใช่ตัวหนูอ่ะเออแล้วเพื่อนก็ทักว่าแบบแจนทำไมมึงตาขวางจังวะทำไมตามึงแดงจังหนูก็แบบจริงเหรอกูไม่ได้ส่องกระจกเลยกูกลัวอะไรเงี้ยแต่หนูอะตอบรับกับเพื่อนอะไรปกติคุยกับเพื่อนได้ปกติแต่
อืม อืม รู้ตัว เรารู้ตัวเนาะ
ใช่รู้ตัวตลอดพี่เสร็จแล้วทีเนี้ยปุ๊บหนูอะไปเผลอหลับห้องเพื่อนเพื่อนอะนั่งเล่นเกมอยู่หนูอะฝันฝันว่ามีรูปร่างคล้ายคนคือเป็นคนนั่นแหละแต่ว่าดำดำมากดำปีเลยนะพี่เป็นสีดำเลยอะเป็นสีดำเหมือนสีเสื้อพี่รูปหน้านะจะยาวๆมีคอมีแขนแต่แขนไม่มีข้อต่อ
อืม เฮ้ย
พี่นึกออกปะ
โอ้โอ้
ในฝันอะเออเดินเข้ามาในห้องเพื่อนหนูอะคือแขนขาไม่มีข้อต่อแขนตรงขาตรง
เฮ้ย
แล้วเราดำปิดปีดำปีดำมากแล้วผอมๆมากๆเออ้ที่หนูจำได้อะพี่แล้วทีเนี้ยเขาอะก็ค่อยๆเดินมาทับหนูในฝันนะหนูนอนตะแค้ง
โอ อุ ย
เออค่อยๆเดินมาทับหนูแล้วหนูอ่ะก็พยายามลืมตาลืมไม่ขึ้นแล้วหนูก็พยายามเรียกเพื่อนเรียกเรียกเพื่อนแล้วก็แบบพยายามตบตบที่นอนอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ อ๋อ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 
อย่างเงี้ย ในฝันอะในฝันอะมันตบได้นะแต่เพื่อนไม่หันสักที
อืม
หนูก็แบบหันดิหันหันมาสักทีแบบช่วยกูด้วยอะไรอย่างเงี้ยในฝันอะคือก็พูดนะแบบช่วยด้วยช่วยกูด้วยมึงช่วยกูด้วยกูขยับตัวไม่ได้
อ๋อ
แต่เพื่อนไม่รู้เรื่องเพื่อนไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักพักหนึ่งหนูหลุดเองหนูนึกถึงแม่ว่าแบบมาช่วยหนูด้วยหนูโดนผีอำช่วยหนูด้วยใครก็ได้ช่วยหนูด้วยแล้วแบบเหมือนบ้านเพื่อนหนูอ่ะเขาจะแบบเขาจะมีพระมีอะไรอย่างเงี้ยแบบมีของดีอ่ะพี่เหมือนพระดีอะไรทำนองเนี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบว่าช่วยให้หนูหลุดออกมาได้แล้วหนูก็เลยถามเพื่อนว่าเฮ้ยมึงเมื่อกี้กูเรียกมึงมึงได้ยินปะมันบอกว่าไม่ได้ยินกูตบพวกมึงอย่างเงี้ยมึงได้ยินไหมมันบอกมึงไม่ได้ยินหนูก็เลยแบบติดภาพติดตามาจนถึงทุกวันนี้ในฝันหนูอะว่าเป็นรูปร่างคล้ายคนแต่แขนไม่มีข้อต่อแต่เนี้ยคือมาตรงเลยมาตรงเลยอะแบบตรงเลยอะ
อืม เห็นเห็นหน้าไหม
ไม่เห็นมืดไปหมดดำปีดำดำเป็นสีดำเลยอะ
แล้วเวลาเขาเดินนี่คือไงคือเดินตรงๆแบบตรงๆเลยอย่างนี้เหรอ
คือเดินเหมือนเดินซอกแซกแล้วก็ค่อยๆทับตัวหนูไม่ได้แบบทับตึ้งอย่างนี้นะค่อยๆมาทับหนูแล้วหนูก็ขยับตัวไม่ได้ก็ไปเล่าเอ่อให้หมอดูฟังแล้วรู้ป่ะพี่เพราะอะไรเพราะว่าหนูอ่ะไปเอารักยมมาแล้วหนูไม่ได้เลี้ยงเขา
โอ้ อืม พี่อยากรู้ว่ารักยมคืออะไรพี่ขอ search ดูใน Google แป๊บหนึ่ง
คือมันจะเป็นไม้รักกับไม้ยมและอยู่ในน้ำมันแล้วก็จะเป็นโหลแก้วที่ส่วนมากเขาทำกันอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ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 เห็นภาพแล้ว
เขาจะเอาไม้มาเหมือนแกะสลักเป็นรูปคล้ายคน
อ่าแล้ว
แล้วก็อยู่ด้วยกันในในโหล
อืม
หนูก็เลยปิ๊งเลยว่าอ๋อในฝันนั้นน่ะต้องเป็น ไม่รักก็ยมแน่ๆเลยเพราะว่ามาแบบไม่มีข้อต่อพี่นึกออกปะ
อ๋อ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 
มันเป็นท่อนไม้อ่ะเออแล้วหมอดูอ่ะก็แนะนำหนูว่าเขาบอกว่าหนูอะเอาเขามาแล้วหนูอะไม่ดูเขาเลย
แล้วเราเอาเขามาตอนไหนไม่เห็นเล่าถึงเลย
ก็คือตอนนั้นน่ะหนูอ่ะไปวัดวัดหนึ่งมาวัดเนี้ยเป็นวัดดังมากคนจะนิยมไปแบบรับกุมารรับรักยมมาเลี้ยงอะไรทำนองเนี้ยพี่
อืม
แล้วหนูเป็นคนกลัวมากๆแล้วหนูอ่ะก็ไปกับเพื่อนแล้วหนูก็ไปเดินดูพระเดินดูเหรียญเดินดูอะไรในตามวัดอยู่ดีๆอ่ะหนูก็ไปขอดูรักยมของเขามาบอกว่าพี่คะหนูขอดูโหลเล็กกับโหลใหญ่ที่เป็นรักยมได้ไหม
อืม อืม
หนูก็หนูก็ขอเขาดูแล้วหนูก็เลยตัดสินใจว่า โอเคงั้นหนูเช่าองค์เล็กไม่คิดอะไรเลยตอนนั้นคือหัวสมองไม่ได้คิดเลยพูดพูดออกไปเองเลย
แล้วก็ลืมเลย
ตอนตอนแรกเช่ามาปุ๊บแล้วหนูก็มาถือในมือแล้วหนูก็มองมองอยู่ประมาณห้านาทีพี่แล้วหนูก็คิดในใจว่ากูกลัวผีกูกลัวกุมารกูจะเอามาเลี้ยงทำไมวะเพื่อนหนูก็บอกว่ากูก็ว่าอยู่ว่ามึงกลัวผีมึงกลัวกุมารมึงเอามาเลี้ยงทำไมอ่ะหนูก็บอกว่ากูไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆกูก็พูดออกไปเองแล้วหนูก็เอามาทำพิธีคือเขาก็แค่ให้จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางว่าเราจะรักยมมาอยู่กับพี่กุมารนะแล้วหนูอะก็ไปทำงานทำงานทำงานหนูปล่อยเขาเลยอ่ะพี่หนูลืมเขาไปเลยว่าง่าย
เออ อืม อืม ถ้าเป็น feel รักยมอย่างนั้นแล้วก็พอเข้าใจอยู่เพราะว่าอาจจะเป็น feel แบบกุมารอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขาออกมาเตือนว่าเฮ้ยทำไมไม่ดูแลกูเลยเอากูมาแท้ๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ ใช่ เรื่องที่สามก็ก็ก็สรุปก็ได้คือหนูอ่ะโดนผีอำตั้งแต่ประมาณมหนึ่งมสองอ่ะพี่โดนบ้านตัวเองห้องตัวเองเลยนะครั้งแรกที่โดนอำเนี่ยคือหนูฝันว่าหนูอะเอาผู้ชายมานอนในบ้านแล้วทีเนี้ยแม่โทรเข้ามาว่าแม่กำลังจะเข้ามาบ้านหนูก็เลยแบบไม่ได้แล้วเธอแม่เรากำลังมาหนูก็เอาแฟนหนูอะเข้าไปเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าแล้วตอนนั้นอ่ะตู้เสื้อผ้าหนูอ่ะอยู่ตรงปลายเท้าแล้วหนูอ่ะก็แบบฟอร์มหลับอ่ะเอาหัวมานอนตรงประตูตู้เสื้อผ้าเพื่อที่แม่จะได้ไม่มาเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยในฝันนะแม่กลับกลายเป็นว่าแม่มากับแฟนเก่าอีกคนนึงแต่ในฝันน่ะแม่พูดบ่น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 บอกว่าเนี่ยแฟนเก่าคนนั้นน่ะชื่อโอบอกว่าโอจะมาเอาของแม่ก็เปิดไฟตึ๊ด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 ในฝันแล้วทีเนี้ยคนชื่อโออ่ะก็มาชะโงกหน้าในสภาพที่แบบพี่นึกภาพตามอยู่นะพี่นอนเงยหน้านอนแล้วเขาอะชะโงกหน้าชะโงกหน้ามาหาพี่แบบในท่าที่ยืนแต่ว่าหน้าเบลอ
อือฮึ อืม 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 อ่า อ๋อ อุ้ย โอ้ เอ้า
ไม่ใช่โอแล้วหลังจากนั้นอะหนูก็โดนผีอำหนูก็โดนอำแล้วหนูก็ขยับตัวไม่ได้นู่นนี่นั่นแล้วแบบตอนนั้นก็ยังเด็กใช่ปะก็แบบไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็เลยแบบสวดมนต์แค่สวดมนต์แล้วก็หลุดแค่นั้นอันนั้นคือรอบแรกที่ที่ที่เป็นแล้วหลังจากนั้นอ่ะหนูก็เล่าให้แม่ฟังแม่ก็เลยเอาพระมาให้หนูห้อยเรื่องที่สามหนูตั้งชื่อว่าต้องนอนกำพระทุกคืนก็คือหนูอ่ะพอแม่ให้พระมาหนูก็ต้องนอนกำพระทุกคืนเลยนะ
อืม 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 อ่าอ่าอ่าเข้าใจได้อ่าและนี่ก็คือทั้งหมดในสามเรื่องนี้แล้วถูกไหม
ใช่
แต่เอาจริงไม่รู้ดิพี่รู้สึกว่าสามเรื่องนี้พี่ชอบเรื่องแรกเรื่องแรกอะแปลกดีไม่รู้ดิถ้าเกิดเจอกับตัวขับรถวนๆที่เดิมสามสี่รอบอะเป็นพี่พี่ว่าพี่ไม่อยู่เลยนะนะตรงนั้นอะไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรอย่างนั้นอยากรู้เหมือนกันมันเป็นยังไงอันนี้คือที่เจอกับตัวเลยใช่ไหม
แต่ว่า อาจจะ อัน ใช่ค่ะเจอกับตัวเลย
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวว่ากันแล้วกันโอเคโอเคได้ครับขอบคุณน้องแจนมากนะครับสำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะพี่
ครับโอเคครับผมครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดต่อมาค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับอ่ะสรุปของน้องแจนหรือว่าน้องคนนี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเรื่องแรกน่ากลัวสุดไม่รู้นะผมผมรู้สึกว่าเรื่องแรกน่ากลัวเพราะว่าคุณผู้ชมลองนึกสภาพดิถ้าเราขับรถไปวนๆที่เดิมซ้ำๆอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบแปลกอ่ะมันแปลกมันโอ้โหถ้าผมเป็นคนขับผมต้องเอะใจเลยนะเว้ยแต่แฟนของน้องแจนนี่คือเขาไม่เอะใจเลยเหรอฮะผมแบบโอ้โห ไม่รู้เลยครับในมุมมองผมว่าเรื่องแรกน่ากลัวสุดส่วนเรื่องสองเรื่องสามเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับผีอำเรื่องสองก็น่ากลัวคือถ้าเกิดเจอลักษณะแบบผีอำเราเคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยเจอคนยืนอยู่เดินมาหรือแบบบีบคงบีบคออะไรก็ว่าไปแต่เนี่ยคือแขนตรงขาตรงไม่มีข้อต่อแล้วเดินเข้ามา โอ้ยนึกแล้วขนหัวลุกเลยคุณผู้ชมนะครับส่วนเรื่องสามนี่ผมก็ยังงงๆอยู่เล็กน้อยนะครับแต่เรื่องแรกกับเรื่องสองเนี่ยน่ากลัวมากนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครนะครับชื่นชอบคลิปแบบนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและถ้าเกิดใครมีประสบการณ์น่ากลัวน่ากลัวอยากจะมาแชร์ให้ผมฟังแบบนี้ใต้คลิปนี้มีลิงก์ Gmail สามารถส่งหัวข้อเรื่องเนื้อเรื่องย่อแล้วก็ที่อยู่ติดต่อกลับเป็น ไลน์ หรือว่า Facebook ทิ้งไว้ได้นะครับผมก็ส่งมาทางเมลนี้เท่านั้นนะเมลอื่นไม่รับนะครับโอ เค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับเล่าเรื่องผีละกันนะจ๊ะ แล้ววันนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็คำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือปฏิกิริยาใดทำให้ใครไม่พอใจผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้นี้ด้วย เจอกันสัปดาห์หน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ปุ๊บ